สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันจ้า เคยเป็นกันไหม ซื้อไข่เค็มมาแล้ว กินไม่หมดอ้าวทำไงล่ะทีเนี้ยอ่านี่เลยค่ะอ่ามาค่ะ มากำจัดเมนูของเหลือกันค่ะ แบบได้คุณภาพนะ บอกเลยค่ะ อีกหนึ่งจานคุณภาพเลย ไม่คุณภาพได้ยังไงอ่ะไปกินตามร้านราคานี่แบบว่าโอ้โหราคาไม่เคยต่ำเลยนะ กับเมนูนี้จ้าปลาหมึกผัดไข่เค็มในรูปแบบการผัดแบบบ้านๆเออ <laughs> แบบบ้านๆเลยนะ ก็อร่อยเข้มข้นไม่แพ้กันจ้า ใส่ไข่เค็มแบบจุกๆเลยอร่อยเลยอ่ะ <laughs> อร่อยแบบว่าลืมที่ร้านไปเลยจ้า <laughs> ก็เตรียมนะคะ โชคดีมากเลยวันนี้กันไปเจอปลาหมึกแบบสดมาก กันก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย ก็เตรียมไว้ประมาณสามขีด ก็จะหั่นเป็นบ้องๆท่อนๆ ไข่เค็มค่ะ การก็จะใช้เป็นไข่แดง ไข่แดงแบบว่าเป็นไข่เค็มอ่ะห้าฟองนี่ไง ไม่เข้มข้นให้มันรู้ไปนะคะ การก็คัดเอาแต่ไข่แดงมา เตรียมไว้แบบนี้จ้า ผักที่การจะใช้ค่ะ ก็หาตามในตู้เย็นน่ะเนาะหอมใหญ่ค่ะ การก็จะหั่นเป็นเต๋าๆครึ่งลูก แล้วก็มีต้นหอมหั่นท่อน ขึ้นช่ายหั่นท่อน พริกค่ะ ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเขียวแดงได้ ไม่มีก็พริกที่เรามีอยู่นี่แหละ หั่นฉลับฉลับเนาะ ใส่เพื่อเพิ่มสีสันจ้า แล้วก็มีกระเทียมไทยค่ะ โขลกหยาบๆประมาณหนึ่งช้อนค่ะ นี่วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้นะคะอ้ออยังจะมีน้ำพริกเผาค่ะ เพิ่มความแซ่บนะคะเตรียมไว้ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนนี่แหละจ้าไปค่ะ ก่อนอื่นอ่าเมนูเนี้ยจะให้อร่อยเลยก็คือมันอยู่ที่ทำน้ำซอสไข่เค็มมาค่ะ เดี๋ยวกันจะมาแบ่งปันวิธีการทำน้ำซอสไข่เค็มกันแบบง่ายๆค่ะ รับรองอร่อย <laughs> อร่อยแบบบ้านๆแน่นอนจ้า ค่ะ นี่เตรียมถ้วยมาเลยค่ะเออการก็จะแบ่งไข่เค็มส่วนหนึ่งอะค่ะ ส่วนหนึ่งคือคือคือส่วนใหญ่เลยอันนี้การให้ผู้ช่วยการช่วยตักไข่เค็มออกนะ ลูกสาวการมือน้อยๆ มันก็ช่วยได้เท่านี้ <laughs> ค่ะ การก็จะแบ่งออกประมาณเท่านี้ ประมาณประมาณสาม สามฟอง สามฟอง สามลูก นี่ แล้วการก็จะหยัดส่วนนี้ไว้ เอ้ย เยอะ ใช้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวการเปลี่ยนถ้วยดีกว่า ถ้วยน้อยไป ทำออกมาแล้วมันจะได้เห็นแบบชัดๆเนาะ ค่ะ การก็จะมาละลายไข่เค็มก่อนนะคะ โดยการเอาไข่เค็มใส่ลงไปประมาณสามฟอง ไข่แดงเค็ม สามฟอง แล้วการก็จะเหยาะน้ำลงไปประมาณสามช้อน น้ำเปล่าหรือน้ำซุป น้ำสต๊อกอะไรก็ได้ เนี่ย แล้วการก็จะมาบี้ไข่เค็มกับน้ำก่อน เป็นวิธีการทำแบบง่ายมากอ่ะ ก็คือแบบไม่ต้องละเอียดมาก เราทำกินเองเราไม่หวงเครื่อง <laughs> เราใส่กันแบบจุกๆเลยนะ ไข่เค็มเราก็ไม่หวง ไม่หวงอะไรทั้งนั้นอ่ะ เอาค่ะ แล้วเราก็ทำน้ำซอสเลยค่ะ ปรุงรสชาติเลย อันนี้จะเป็นซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อน อันนี้จะเป็นซอสหอยนางรมค่ะ หนึ่งช้อน น้ำพริกเผาค่ะ พร้อมน้ำมันเลยนะ ประมาณหนึ่งช้อนชาพูนๆแบบนี้ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา การใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าค่ะ เพิ่มอีกสักสองช้อน ส่วนไข่เค็มในส่วนนี้กันจะใส่เป็นลูกโดด <laughs> เออ ใส่เป็นลูกโดดนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เราก็จะได้ซอสไข่เค็มแบบไม่ได้ละเอียดมาก ก็ยังมีแบบว่าให้เคี้ยวกรุบกรุบกับกับเนาะ นัวนัวเคี้ยวโดนด้วย ยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีลูกโดด <laughs> เดี๋ยวการจะไปซอยให้มันเล็กๆลงนะ ลูกโดดของการเนี่ย แล้วก็ปรับแต่งรสชาติชิมรสชาติให้ได้ตามความพอใจเลยนะ ของการยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาว เพราะว่าไข่เค็มอ่ะมันมีความเค็ม อ่า ให้ชิมก่อนนะ ก่อนที่จะเติมการชิมละมันเค็มอ่อนๆ การก็จะเพิ่มซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไป เนี่ย สักประมาณครึ่งช้อน ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ลองชิมดู มันก็จะเป็นรสชาติแบบ เออ อร่อยอ่ะ อืม อร่อย อร่อย นี่เลย ประมาณนี้นะคะ นี่น้ำซอสเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวการเอานี้ไปซอยย่อยอ่ะ นี่ไง อ่า อันนี้ลูกโดดของการนะคะ เป็นลูกเต๋าแบบนี้เลยจ้า แล้วก็อันนี้น้ำซอสไข่เค็มนะคะ พร้อมแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปประกอบร่างกันเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มสูตรง่ายๆ สูตรบ้านๆกันนะคะ อร่อยๆกินข้าวกันจ้า ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันผัดพอประมาณ กระเทียมค่ะลงไป ปลาหมึกค่ะลงไปก่อน ผัดปลาหมึกให้สะดุ้งสักนิดนึงก่อนนะคะ เนี่ย ผัดพอให้ปลาหมึกมันสะดุ้งแต่ว่ามันยังไม่สุกมากนะ เราก็รีบเทน้ำซอสที่เราเตรียมไว้อะค่ะ ใส่พรวดลงไปแบบนี้เลย ผัดค่ะ ใช้ไฟแรง ใช้ไฟแรงในการผัดเลยนะคะ อืม บอกเข้มข้นมาก <laughs> ชิมค่ะ ชิมรสชาติ โอเคค่ะ รสชาติของการได้ที่ละ การจะไม่ปรุงอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ท็อปปิ้งค่ะ อย่าลืมจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ เออ ลูกโดด ลูกโดด <laughs> ผักค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเลย ใส่ต้มลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าอีกค่ะ ด้วยความรวดเร็วนะคะ เรียบร้อยค่ะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า อร่อยไม่ธรรมดา อร่อยลืมร้านอีกแล้วจ้า ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ เตรียมมาเลยจ้า นะ นี่เลย ผัดกันแบบง่ายๆค่ะ ผัดแบบนี้นะคะ คือน้ำซอสไข่เค็มอ่ะ มันจะเคลือบชิ้นปลาหมึก อ่า นี่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันจะไม่มีน้ำไหลย้อยออกมาแบบจงเล้ง